สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูผกามาศนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่เรื่องของชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งก่อนอื่นครูขอทบทวนนะคะ ในเรื่องของชนิดของรูปสามเหลี่ยมที่เราเรียนผ่านมาแล้วก่อนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเราจะจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะคะ โดยที่เราจะพิจารณาจากขนาดของมุมนะคะ ซึ่งมันจะจำแนกได้ 3 ชนิดก็คือ 1 นะคะ รูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนะคะ 2 รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก แล้วก็ 3 รูปสามเหลี่ยมมุมป้านนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะเราก็จะมาจำแนกนะคะชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะคะอีกแบบหนึ่งนะคะ โดยที่เราจะพิจารณาจากความยาวของด้านนะคะ ซึ่งนะคะเราก็จะใช้วิธีการวัดนะคะความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมแต่ละด้านออกมานะคะ ซึ่งเราก็จะได้ข้อสรุปออกมาว่ามันจะแบ่งออกเป็น 3 ชนิดเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งชนิดแรกนะคะก็จะเป็นนะคะรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันทุกด้านนะคะ เราจะเรียกมันว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ยกตัวอย่างเช่น รูปที่ครูกำลังแสดงให้ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่านะคะแต่ละรูปเนี่ยมีจำนวนขีดเท่ากันหมดเลย อย่างเช่น รูปที่1นะคะรูปนี้เนาะรูปที่1เนี่ยทั้ง 3 ด้าน ด้านนี้นะคะด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะคะจะมีจำนวนขีดเท่ากันเลยนะคะก็คือ 1 ขีดเหมือนกันนะคะซึ่งมันจะหมายความว่าทั้ง 3 ด้านเนี่ยมีความยาวเท่ากันนั่นเองนะคะซึ่งเราก็จะเรียกมันว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือชนิดที่1นะคะทีนี้ต่อไปไปดูชนิดที่2นะคะ ชนิดที่2นะคะจะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากัน2ด้านนะคะเราจะเรียกมันว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากัน2ด้าน เราจะเรียกมันว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รูปแรกเลยนะคะ รูปแรกก็คือรูปนี้นะคะ เราจะพบว่า2ด้านนี้นะคะ ด้านนี้กับด้านนี้นะคะ มีจำนวนขีดเท่ากัน1ขีดนะคะ ซึ่งมันหมายความว่า2ด้านนี้มีความยาวเท่ากันเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะเรียกมันว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปไปดูชนิดที่ 3 กันนะคะ ชนิดที่ 3 นะคะ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านแต่ละด้านเนี่ยยาวไม่เท่ากันเลยนะคะ ซึ่งเราจะเรียกมันว่ารูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้ารูปสามเหลี่ยมที่มีด้านแต่ละด้านยาวไม่เท่ากัน เราจะเรียกมันว่ารูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจำแนกนะคะ ชนิดของรูปสามเหลี่ยม โดยที่ดูจากความยาวของแต่ละด้านนะคะ เราก็จะแบ่งรูปสามเหลี่ยมเนี่ยออกเป็น 3 ชนิดนะคะ 1 คือมีความยาวเท่ากันทุกด้าน เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่า นะคะ 2 มีความยาวเท่ากัน 2 ด้าน เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะคะ สุดท้ายถ้ามีความยาวไม่เท่ากันเลยนะคะ ทั้ง 3 ด้าน เราจะเรียกมันว่ารูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านั่นเอง นะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาพิจารณาขนาดของมุมร่วมกับความยาวของแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราก็จะเจอกับสมบัตินะคะ พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปนี้นะคะ นอกจากมันจะมีด้านยาวเท่ากันทุกด้านแล้วนะคะ พอเราวัดขนาดของมุมนะคะ เราก็จะพบว่าแต่ละมุมเนี่ยทั้ง 3 มุมมีขนาดเท่ากันเลยก็คือ 60 องศา มันก็คือมุมนี้นะคะ มุมนี้ แล้วก็มุมนี้นะคะ จะมีขนาดเท่ากันเลยก็คือ 60 องศา ทีนี้ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ รูปที่2นะคะ นอกจากจะมีความยาวเท่ากัน2ด้านแล้วนะคะ เราก็จะพบคุณสมบัติพิเศษก็คือจะมีมุมขนาดเท่ากัน2มุมนะคะ ซึ่งมุมที่เท่ากันก็คือมุมนี้ กับมุมนี้เนาะ ซึ่ง2มุมนี้ที่มันเท่ากันนะคะ มันจะเป็นมุมที่มีด้านที่ยาวไม่เท่ากันเนี่ยเป็นแขนของมุมนะคะ ด้านที่ยาวไม่เท่ากันกับด้านอื่นมันก็คือด้านข้างล่างนี้ค่ะ ด้านข้างล่างเนี้ยนะคะจะเป็นแขนของมุมทั้งสองพอดีนะคะ ซึ่ง2มุมเนี้ยจะมีขนาดเท่ากัน นะคะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะไปดูรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าบ้างนะคะ รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า นอกจากแต่ละด้านจะยาวไม่เท่ากันแล้วนะคะ เรามาวัดขนาดของมุมมันอีกนะคะ เราก็จะพบว่ามุมทั้ง 3 มุมนะคะ จะมีขนาดไม่เท่ากันด้วยนะคะ นั่นก็คือมุมนี้ มุมนี้ แล้วก็มุมนี้นะคะ ทั้ง 3 มุมถ้านักเรียนสังเกตดูดีๆ มันจะมีขนาดไม่เท่ากัน นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ ในเรื่องของชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็จะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะ ทีนี้หลังจากจบคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูก็จะมีเกมให้นักเรียนมาลองเล่นกัน เพื่อเช็คความเข้าใจของนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็ให้นักเรียนย้อนกลับไปฟังคลิปวิดีโออีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่เข้าใจอีกนะคะ ให้นักเรียนไลน์มาถามคุณครูได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะช่วยตอบนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ